วิธีตัดกล้วยเครือใหญ่นะคะ เครือนี้น่าจะประมาณ 16-17 หวีได้มั้ง เดี๋ยวให้หล่นมาอีกทีก่อน เดี๋ยวนับอีกทีหนึ่ง สวยงามค่ะ 18 ค่ะ เครือนี้ เอาด้ามยาวๆ ตัวเอง เดี๋ยวต้องถือหัวท้ายก่อน เพราะว่าคนเดียวไม่ไหวหรอกนะ เปลี่ยนหัวท้ายช่วยพี่แอล ช่วยพี่แอลหน่อย